กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อช่วงสุดท้ายนะครับของ Thailand Max เที่ยวสุจิที่ Asiatique นะครับผมกับโก๋นมถั่วนะครับผม ก็ ร้านขายผลิตภัณฑ์โก๋แก่นั่นเองนะครับ นะ มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ช็อกโกบอลนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ โอ้โหแบบกระเป๋านะครับร่มยังมีเลยนะครับมีทุกอย่างให้เลือก นะครับ รวมถึงเสื้อ นะครับแล้วก็เป็นพวกแบบ นี่ครับของ ตกแต่งบ้าน นะครับตุ๊กตา นะครับเต็มไปหมดเลย นะครับรวมถึงถั่ว นะครับไม่ว่าจะเป็นรสกะทิรสกาแฟนะครับรสต้มยำรสไก่นะครับรสบาร์บีคิวนะสีแดงๆข้างล่างนะครับแล้วก็รสโนริวาซาบิรวมถึงรสกุ้งแล้วก็ถั่วปากอ้าด้วยนะครับและยังมีอื่นๆอีกมากมายให้เลือกถั่วลิสงก็มีนะครับแอลมอนด์ก็มี นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ครับรวมถึงถั่วปากอ้าเคลือบนะครับผมก็มี ถั่วลันเตาอบกรอบรวมถึง ผลิตภัณฑ์ แครกเกอร์มันฝรั่งเนลี่ เยอะแยะมากมายรวมถึง นม ถั่วลิสง นะครับแล้วก็น้ำเปล่าก็มี อันนี้นมแอลมอนด์ โอ้โห รวมถึง ไอศครีม นะครับทีนี้เราไปด้านนอก โอเคนี่ครับโก๋แก่ด้านนอกก็มีนะอันนี้ครับโลโก้ เมื่อปี 2519หรือปี 1976จนถึงปัจจุบัน <laughs> มีการแปรสภาพ นะแล้วก็โก๋แก่นี่อันนี้เฮีย นะครับเราต้องผลิตสินค้าที่ไม่เหมือนใครที่สำคัญต้องอร่อยถูกปากแล้วผู้บริโภคจะรักเรานี่มิสเตอร์ชูเกียรติ นะครับโอเคแล้วก็นี่ครับคือโก๋นมถั่วแล้วก็โก๋แก่ Nuts and Fun Thailand Number One Nut Snack โก๋แก่ นะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ